โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะมาอยู่ในเกม Minecraft นะฮะมินิเกมกับไอ้ซันไซเยอร์นะฮะ คุณก็ต้องอัดดิเฮ้ยรออะไรเนี่ย ต้องรอคุณโอมเข้าเซิร์ฟมานะฮะ5 4 3 2 1อ่ะ สรุปไอโอมมันไม่เข้ามานะ ไป ลงไปห้องล่างกันมันดีกว่า สรุปไอโอมมันไม่เข้ามานะฮะโอเคเราจะเล่นคนเดียวเดี่ยวๆเลย ประเด็นคือมันมาพูดสวนผมไง กูจะเล่นมินิเกม เขาบอกกูจะเล่นมินิเกมไงโอเค เดี๋ยวบวกสายโฉดไปเลยนะฮะ นี่เลย ตัด3 วิไอ้เหี้ย ตัด สมาเลยนะ เนี่ยก็รู้ว่ามึงเป็นใคร โหมาเปลี่ยน skill PVP แป๊บ ปกติหน้ามึงกากไอ้เหี้ย กาก เพราะช่องกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย ช่องกูมันก็ถูกทิ้งอ่ะเข้าใจปะ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะฮะ ขอรู้นะขอรู้ เพื่อนเขาขอรู้ โอ้มึงนั้นไม่ค่อยดังไอ้เหี้ย อ้าว เกลียด มึงไม่ต้องสวัสดีก็ได้นะเว้ยมึงน่าจะบ๊ายบายครับจิบคุณชาแนลอะไรประมาณนั้น กูรู้ขณะนี้กำลัง PVP อะไร เพื่ออะไรวะเนี่ยมึงพูดว่ามึงจะไปแล้วมึงก็ยังไม่ไป อะไร จะเล่นกันละเหรอฮะเล่นกันละเหรอ จะเล่นเหรอฮะจะเล่นเหรอ เอาไงดีฮะ รู้สึกว่า PVP ผมเสียมันแล้ว มี 11.7.2 ให้.10.2 ลืม ก็เริ่มเป็นนะว่าเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิคุณเวฟคุณเวฟเอาดิคุณเวฟคุณเวฟจะเล่นกับเราเหรอคุณเวฟ นี่อัดจะได้เหรอ คุณเวฟตัวปลอมไง ต้องขอโทษคุณเวฟนะที่ผมเผยแพร่ชื่อคุณมั่วนะ โอเค นี่คือนัก PVP ที่กากที่สุดในประเทศไทยนะ ดูหน้าตาไว้ละ โอ้โหโดนยิงธนูมาใส่แล้วหลบยังนอนไป มึงไม่เข้ามาเองอี กูพูดมึงกูชวนมาเล่นนี่จริงมึงมาเล่น แล้วมึงแถมปฏิเสธแบบหน้าด้านๆด้วยไอ้เหี้ย เฉยเลยเฉยเบย เฉยเลยเฉยเบยนะฮะเอ้ย stop man นี่คือคุณเอกเล่นตลอดเลยนะฮะ เล่นตลอดนี่คือต้อง ขอความช่วยเหลือเขานะฮะ มาแบบจัดด้านหน่อย ขอความช่วยเหลือเขา คุณหน้าด้านมากเลย เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เป็นกูก็เสียเป็นนะวะเฮ้ย กระพริบยากกับเพื่อนเชื่อกู ครับครับ ไอ้โบย เอ้ยมันเห็นว่ามันยิงเราว่ะ มันยิงเราว่ะเฮ้ยแต่ยิงไม่โดนโง่มาก โอเค นะครับผมว่าได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพัง ซึ่งอยู่ในมินิเกมนั่งมินิเกมนะไม่ใช่ โอเคไหนคนนั้นอยู่ไหนเนี่ย เรามาฆ่านายแล้วนั่นเนี่ย ยังไม่รู้ตัวอีกหรอ นี่ไงคนนี้ใช่ปะใช่คนนี้ปะ ไม่ใช่นะฮะ โอ้โหทะยานฟ้าไปไม่ได้หรอมันรู้มันเลอะเด็กมันรู้ไงเด็กมันรู้โอเค ไม่ยุ่งกับเด็กนะฮะเด็กมันรู้ไง โอ้นี่คือไอเทมฆ่าของตัวตายชัดเลยเนี่ยกล่องดีไม่ได้ทำไมแม่งของแรงใจจังเลย เอาดิเอาดิเอาดิพี่ผมก็ไม่น้อยหน้าใครนะฮะ เอาดิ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  เฮ้ยไม่ไหวว่ะ โอเคต่อยมินิเกมเลยตับ โอเคมานะฮะมินิเกมนี้นะฮะ ดูมินิเกมคนเยอะมากนะฮะบอกเลยบอกตรง บอกตรงตรงคนเยอะมากมากเลยนะฮะ เมื่อกี้แพ้ไปแบบน่าเสียดาย แต่ไม่ได้แพ้ไปแบบไร้เกียรติต้องมีเกียรติกลับมาด้วย ให้กูแค่โบแล้วก็ไม่ดาบโอเค อย่างนั้นก็ได้ดาบมาเฮ้ย ดาบแล้วก็นี่ไงชุดเกราะเต็มชุดเลยเป็นไงเท่ป่ะ โอเคนะฮะ โอมก็ไม่เล่นมินิเกมกับเรานะฮะเป็น อะไรที่แบบว่าน่าเสียดายมาก เพราะฝีมือคุณโอมนี่เล่นอะไรก็ไก่หมดเลยนะฮะโอเค รู้สึกว่าเขารู้แล้วนะฮะเราจะ ฆ่าเขาแบบทารุณเลย ไฟกินไม่ก่อนเลย กินไม่ก่อนนี่เอาดิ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 โอ้แพ้เขา นะฮะ ตัดดิโอเคมานะฮะมินิเกมนี้สุดยอด สุดยอดเลยไม่ขึงขึงมากๆเฮ้ยเย็นแหลกดีเฮ้ย ดีนะคอมกูกาก ดีนะทำไมนี่ ผมจะทำให้คลิปแบบความยาวไม่ถึง10 นาทีนะฮะ แบบจะตัดเลยนะฮะคลิปผมมันตัดเองนะฮะ โปรแกรมมันกากไงแล้วก็ บวกกับคอมกากด้วยแหละนะฮะ ก็ต้องทำให้คลิปเราไม่ถึง10 นาทีนี่เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากมาย เราจะ ยังไง คือมันจะน่าเสียดายมากเลยนะถ้าคลิปถึง10 นาทีประมาณนั้น นายยิงเราอย่างนี้เราไม่อยู่สิฮะรออะไร ถ้าเขาบุกมาแล้ว ฟันเขามันไม่ยั้งเลยนะฮะ กูก็จะตายเลยนะฮะ ขนมอยู่ในเชียงใหม่โอ้โหมันก็ต้องยิงมา แต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูก็มีมึงไม่ต้องมีคนเดียวไม่ต้องหวั่นฉลาด อีแม่เย็ด อีแม่เย็ด โอเคอีกมินิเกมน่าจะไหว โอเคมินิเกมนี้นะฮะใครจะเริ่มมันเนี่ย นะตัดมานั่นแหละจริงรอจน หนังงออะไร นะฮะเดี๋ยวต้องขยายภาพโอเคนะฮะ ถ้าภาพไม่กว้างก็ต้องขอเอาไปกันด้วยกับเล็กน้อยนะฮะโคตรไม่โคตรเล็กน้อยเลย เป็นน้ำมากนะฮะ อะไรแบบจริงอะไรมานะที่มามากมาย โอเค2 นาทีนะรีบจบเกมดีกว่าเอ้ยตัวเองฉันกินทุกโกมีหมด โอเคตอนนี้ก็ คือเทคนิคของผมนะ ยืมแค่ของมากเลย ไม่เด็ก Crafting table ไม่ใช่ Enchantable นะโอเค กระเด็นกลับแล้วก็คมไม่คมปะ คมหนึ่งกระเด็นกลับ มาก โอเคนะฮะขนาดก็ไม่ได้แข็งแรงมากมายนะเนาะ แค่ดาบบวกแค่นั้น ที่ทำเป็นซ่านะ มันทำเป็นซ่ากับเรานะฮะเฮ้ยแล้วมีธนูเพื่อนมีแต่ธนูบอก โอ้ยมันมีว่ะมันมีว่ะ เออดีดีก็ดีที่รัก ว่าเขาแบบ ออมให้เราบ้างเนี่ย เขาแบบ ทำเสื้อเราปะเนี่ย โอเคฮะโดนสายตกก็ตัดเลยนะโอเค ตัวนี้ วัดตัวนี้ไม่มีหรอ เออ ก็ใสๆดิเฮ้ย ใสๆดิฮะรออะไร ตัดเลยดีปะ ตัดนะฮะโอเคครับผมคลิปเพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ